มาดูเรื่องราวของเณรกันบ้างที่บอกว่าเณรเนี่ยไปมีเพศสัมพันธ์กับพระรุ่นพี่ในวัดแถวแถวพื้นที่สำเพ็งกรุงเทพมหานคร เรื่องนี้นะคะทางด้านวัดเนี่ยมีการตั้งกรรมการตรวจสอบปมคลิปฉาวแล้วขณะเดียวกันพระและเณรปฏิเสธบอกว่าที่เห็นเนี่ยไม่ใช่เป็นคลิปเคลื่อนไหวนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้แต่เราต้องตัดมาเป็นภาพนิ่งและต้องเบลอป้องกันการเผยแพร่ภาพอนาจารผ่านหน้าจอนะแต่เอาเป็นว่าตามคลิปเนี่ยมีการระบุว่าพระเณรเป็นคู่ขานัดมามีเพศสัมพันธ์ มีเพศสัมพันธ์ในกุฏิวัดย่านสำเพ็งเลย แล้วทั้งคู่ยังครองผ้าเหลืองอยู่ขณะที่ปฏิบัติกิจด้วยถ้าเป็นเรื่องจริงหลายคนบอกโอ้โหนี่มันผิดพระธรรมวินัยร้ายแรงพอมีอะไรเสร็จเณรส่งคลิปไปให้พระอีกรูปผ่านทางแชท
ฮะ
ข้อความเหมือนแม่ฉันไปจุดจุดจุดพระในวัดมาอีกฝั่งหนึ่งบอกมีวาร์ปไหมอะมีค่ะจากนั้นเณรส่งรูปพระที่มีเพศสัมพันธ์ไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่งตอบว้ายเลิศเอาลงทวิตเตอร์ด้วยเหรอ คือใส่อารมณ์จริงๆเพราะว่ารายละเอียดคำพูดเนี่ยคุณผู้ชม มันเหมือนเป็นการคุยกันปกติเหมือนฆราวาสอะเหมือนเราเมาส์มอยกับเพื่อนหรืออะไรแบบนี้แต่คนบอกเดี๋ยวก่อนนะนี่คือพระนี่คือเณร นี่คือครองจีวรห่มผ้าเหลืองอยู่แต่มาคุยแชทกันเรื่องแบบนี้ทำเรื่องแบบนี้เหมาะสมเหรอเนี่ย
โอ้แล้วทีมข่าวของเราวันนี้คุณหนึ่งอรรถพลลงพื้นที่ไปตรวจสอบถึงวัดที่กำลังเป็นประเด็นอยู่เลยนะครับก็ไปถามชาวบ้านชาวบ้านยอมรับว่าเคยเห็นเณรรูปนี้อยู่ที่วัดแห่งนี้จริงๆซึ่งชาวบ้านก็พอเข้าใจเรื่องของความเป็น LGBTQ+ นะครับแต่ทีนี้คุณหนึ่งยื่นให้ดูเลยช่วยดูมือถือหน่อยดูคลิปหน่อย
ดูคลิปนี้หน่อยครับดูหน่อยครับ
ให้เห็นคลิปเลยชาวบ้านตกใจ
ตาโตเลยอะ
ตาโตเลยร้องอุทานเลยรับไม่ได้ เราเองก็ดูเหมือนกันเมื่อกี้เดินไปหาที่โต๊ะคุณหนึ่งขอดูคลิปหน่อย
คุณเป็นยังไง คุณตกใจไหม
ตอกเสาเข็ม ด้านหลังก็จริงนะคือเนี่ยก็ตรงกันเลยชาวบ้านบอกรับไม่ได้อยากให้คณะสงฆ์เนี่ยจัดการขั้นเด็ดขาดกับพระและเณรที่มีพฤติกรรมเสื่อมเสียแบบนี้ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย ตักเตือนก่อนตักเตือนก่อน
มันเป็นแบบนี้
บึง ไหนบึงตียังไม่เห็นบึง
ไม่ตายแล้ว
เฮ้ยมัน
รู้สึกไงบ้าง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ไม่มันอุจจาเกินไป เออ <laughs> หมดเลย มันหมดเลย เกินไปอ่ะ อุจจาเกินไป อุจจาเกินไป โพสต์ลงโซเชียลกัน ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ต้อง มันแกล้งกันมั้งมันแกล้งกันหรือเปล่า
ตอนแรกบอกนิดหน่อยนิดหน่อยพอ
ตักเตือน
ดู
ตักเตือน
ว้าย ไม่ได้
นี่ จังหวะนี้อ่ะตักเตือนก่อนตักเตือนก่อน
นี่
คุณหนึ่งให้ดูใกล้ๆ
อันนี้แหละครับ
อาจจะใกล้ไปมองไม่เห็น
เอา
ต้องไกลๆหน่อย
ไกลหน่อยโอ๊ยตายแล้ว เห็นไหมสะดุ้งตัวโยนเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยนี่นะเอาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดก็ยอมรับว่าเณรรูปนี้มาจากนครพนมมาจำวัดเป็นครั้งคราวค่ะติดตามพระผู้ใหญ่มาทำธุระส่วนพระหนุ่มรูปหล่อเป็นพระที่วัดนี่แหละตอนนี้ทั้งสองรูปไปธุระต่างจังหวัดเดี๋ยวหลังจากนี้จะตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมาถ้าผิดจริงก็คงต้องให้ลาสิกขาเพราะถือว่าทำเรื่องอาบัติค่ะ
จำบ้างไม่ใช่ประจำนะไม่ใช่ประจำแต่ว่ามาบางครั้งบางคราวที่หลวงพ่อ ท่านมาพัก รักษาตัวเพื่อ หาหมอนะ
แต่ว่าอีกรูปหนึ่ง
อีกรูปหนึ่งท่าน เป็นเนี่ยเป็นพระที่นี่แหละ ท่าน
คือจำวัดที่นี่
จำวัดที่นี่ ว่าไปตามกระบวนการนั้นนะเขาคงไม่มีปัญหาหรอกโยมเพราะมันชัดเจนอย่างนี้ก็ ผู้บังคับบัญชาหรือว่าผู้มีหน้าที่รับผิดชอบก็คงแก้ปัญหาได้แล้ว คงไม่ใช่เวลานานนั้น
เนี่ยคุณผู้ชมคะทีมข่าวนะคุณหนึ่งไปสอบถามนายบุญเชิดกิติธารางกูลเป็นรองผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกว่าพระและเณรเนี่ยปฏิเสธว่าคนในคลิปเนี่ยไม่ใช่เขาทั้งสองคนคลิปที่เห็นเนี่ยเห็นไหมว่าหันหลังทั้งคู่ยืนยันว่าถูกใส่ร้ายก็เลยให้ไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจใกล้ที่สุดแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเรียกว่ามีการสอบสวนคู่ขนานกันไปด้วยถ้าผิดจริงก็ต้องว่าไปตามพระธรรมวินัยค่ะ
อย่างไรก็ตามให้ความเป็นธรรมกับทั้งเณรและก็พระรูปนี้ด้วยนะครับแต่พิสูจน์ไม่ยากหรอกครับผมถามคุณหนึ่งเหมือนกันเอ๊ะมันเห็นลายไม้นี่ในห้องในกุฏิไม่พิสูจน์ไม่ยากหรอกว่าใช่ที่วัดแห่งนี้หรือเปล่า
ค่ะ รายละเอียดต่างๆ
ตามตัวให้เจอนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ